หายเงียบ สิบแปด ปีขึ้นแท่นเป็นเศรษฐี เปิดชีวิตล่าสุด มิ้นท์ อาทิตยา อดีตนางเอกหน้าหวาน ผันตัวเป็นนักธุรกิจสาวสู่บทบาทผู้บริหาร ห่างหายจากงานในวงการบันเทิงไปนาน แต่เชื่อว่าหลายคนยังจำนางเอกหน้าหวานคนนี้ได้ดี มิ้นท์ อาทิตยา ดิถีเพ็ญ โดยภายหลังที่สมรสมีครอบครัวไป ก็มุ่งทำงานในบทบาทประธานอย่างเต็มตัวมิ้นตัดสินใจเลือกนำเข้าเครื่องแต่งตัวมาขายในประเทศไทย ด้วยวิธีการติดต่อกับบริษัทแม่ แล้วก็ได้รับการตอบรับความไว้วางใจให้นำเข้าสินค้ามาขาย นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ ประกอบกับบริษัทของครอบครัวสามีนั้น ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตของสวยงาม ประเภทบิวตี้จุกจิกของผู้หญิงจำหน่ายอยู่แล้ว สินค้าประเภทพับ ฟองน้ำแต่งหน้า หมวกคลุมผม ที่ดัดขนตา ถือว่าเป็นบริษัทแม่ ซึ่งแก่กว่า สามสิบ กว่าปีตั้งแต่ก่อตั้ง พอหลังแต่งงานก็มาตั้งบริษัทเพื่อนำเข้าเครื่องสำอางของตน ชื่อบริษัทแฟชั่นควีนจำกัด ก่อตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตนได้นำเข้าสินค้าแบรนด์เอเซนส์จากเยอรมนี ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างจะดี กระทั่งถัดมาได้นำเข้าแบรนด์ปัจจุบัน ทาทิส จากเยอรมนี ซึ่งทั้งสองแบรนด์ยังเป็นแบรนด์ยุโรปที่มีมาตรฐานการผลิตและคุณภาพดี ทั้งสามารถวางจำหน่ายในราคามาตรฐานเดียวกับประเทศต่างๆในยุโรป รวมทั้งยังมีแผนขยายธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ โดยการสร้างแบรนด์ของตัวเองเพื่อวางจำหน่ายในไทยและส่งออกไปยังต่างประเทศ เพราะว่าเล็งเห็นช่องทางการเติบโตในกลุ่มสินค้าเพื่อความสวยงามอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเป็นดาราแล้วก็อยากหาประสบการณ์ให้กับตัวเองเพิ่มเติม เลยได้โอกาสได้มาทำงานเกี่ยวกับบริษัทนำเข้ากระเป๋าแบรนด์เนม ตำแหน่งผู้จัดการการตลาด ทำให้ประสบการณ์ด้านการขาย มีความคิดเห็นว่าธุรกิจความสวยความงามนั้นมีตลาดธุรกิจที่ใหญ่มาก ถ้าหากว่าเทียบกับตลาดทั่วโลกด้วยแล้ว